ถัดมาที่เหลือ อันนี้ผมผมหุบเก็บไปเนาะหุบเก็บไปละ ที่เหลือก็ stiffness matrix นะครับ stiffness matrix อ่า stiffness matrix ผมก็ใช้ชื่อเดิมเลยครับ K element K element เนี่ยก็คำนวณคำนวณ L อ่ะความยาวใช่ไหมครับอ่าเอาตัวเลขมาปรับแต่งนิดนึงแล้วก็คำนวณ L ความยาวไปเห็นไหมครับ แล้วผมก็ใช้คำว่าอะไรครับ เค ที เค ที ตรงนี้คืออะไรครับ ก็คือผมก็คือเป็นเป็น K ของอะไรครับ thermal นะแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือคือผมใช้ตัวแปรเนี่ยก็ให้มันมีความหมายซ่อนอยู่นิดนึงนะครับ ผมใช้ เค ที แบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ เค ที ลบ เค ที อะไรเงี้ยก็ใส่ไป แล้วทีนี้ตัวที่เพิ่มมาอีกอะไรอะไรครับ ตัวที่เพิ่มมาอีกก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่ตอนระเบียบวิธีโดยตรงไม่มีก็คือเรื่องของตัว source term volumetric source term นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับว่าผมเอาผมเอา source factor เข้ามาคูณ ถ้ามันเป็นศูนย์ก็คูณไปก็เป็นศูนย์ก็ไม่เป็นไรตรงนี้จะบอกว่าคูณแล้วเหนื่อยฟรีก็ไม่เป็นไรครับ ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะที่จะแก้ปัญหาที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้ในกรณีที่เอ่อ heat source เนี่ยมันเป็น heavy side step function นะครับ ก็แก้แก้ได้ชะงัดนัก หรือมันจะเป็นเฉียงเฉียงทีนี้ได้หมดเลยครับ แล้วเตือนแล้วเตือนอีกนะ ออกสอบแน่ๆ ยิ่งบทหลังบทเรื่องคานเรื่องอะไรออกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้และนำไปใช้นะครับ ถัดมาก็มีอะไรครับ เรื่องของการนำมาประกอบ การนำมาประกอบตอนนี้ผมเขียนแบบ Python แล้วนะครับ ผมใช้บวกเท่ากับเห็นไหมครับเนี่ยใช้บวกเท่ากับตรงนี้ประกอบไอ้ต้องเอาพอมันมีพอมันมี heat generation เป็นแบบ volume เนี่ยเราก็ต้องประกอบเข้าไปที่ B ด้วยนะครับ ก็ B ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับ ก็นึกออกไหมว่าไอการประกอบส่วนเนี้ยประกอบตั้งแต่ for เนี่ย for j อะไรเนี่ยนะจำได้ไหมว่าเมทริกของเรามันจะมี สี่ ส่วนนะจำได้ไหมว่า สี่ ส่วนตรงเนี้ยสี่ส่วนเป็นยังไงก็คือไอตัวเมทริกที่คุณทำมือเนี่ยมันคือแค่นี้คือ สิบเอ็ด สมการนะครับ สิบเอ็ด สมการของคุณเนี่ยอยู่แค่นี้และไอ้ b ของคุณเนี่ยตัว b ตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้คุณจะคูณกับเวกเตอร์เนาะเวกเตอร์ทีนี้จะยาวเลยนะมันจะมี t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  ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็ครึ่งล่างก็เป็น q ไล่ไปเรื่อยๆเนาะทีนี้ไอตัว b ไอตัวเนี้ยที่เอามาบวกเนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยตอนนี้คุณทำช่วงนี้ครับ คุณทำช่วงนี้ คุณทำแค่ช่วงนี้นะไอ b b i หนึ่ง b i สองเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่คุณกำลังทำในใน for ไอเนี่ย for j in range n element เนี่ยเนี่ยคุณทำแค่นี้โซนนี้คุณทำแค่โซนนี้ ทีนี้ไอตัวถัดมาเนี่ย for j in range ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ทำตรงไหนครับ ส่วนนี้ทำที่นี่ครับ ก็คือเออเอาสีไอ้นี่ก็ได้ คุณทำตรงนี้ครับ ลบหนึ่ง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 แค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้กระจุกเนี้ยทำตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆผมย้ายข้างสมการตบมาไอ้พวกที่มันมี Q มีอะไรเนี่ยผมตบ Q มาอยู่ทางด้านนี้หมดนะครับ แล้วก็พอเดาได้นะว่าข้างล่างนี้ก็เป็นเรื่องของ boundary condition นะครับ boundary condition นะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนถัดไปนะครับ เนี่ยส่วนถัดมาเนี้ยเนี่ยนะครับผมแคปมาอีกทีหนึ่งอ่ะ ตรงเนี้ยเนี่ยไอไอ for อะไรเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยก็คือเป็นส่วนของ boundary condition นะครับก็คือคือไอตัว matrix ของคุณเมื่อสักครู่เนี้ยเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยนะครับไอส่วน boundary condition เนี่ย ทำครึ่งล่าง นะครับทำครึ่งล่างนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมใส่ไอ ไอไอเขาเรียกอะไรเวกเตอร์ไว้ด้วยเนี่ย นะครับไอตัว boundary condition ของคุณเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย k ตรงเนี้ยสองบรรทัดเนี้ยไอสองบรรทัดเนี้ยทำข้างล่างนี้นี่ นะครับไอ k แถวไอบรรทัดแรกเนี่ย ซี หนึ่ง คือทำทำตรงนี้นะอันนี้เกี่ยวข้องกับ ซี หนึ่ง ทำตรงนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับ ซี สอง นี่ทำข้างนี้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวหั่นแบ่งอีกนี้อ่ะอันนี้เกี่ยวข้องกับ ซี สอง ทำตรงนี้และไอที่เกี่ยวข้องกับ ซี สาม ซี สาม มานี่ครับ ซี สาม มาอยู่โซนนี้ครับ ซี สาม งี้ นี่นะครับตัวเลขก็จะอยู่แนวทะแยงล้วนๆเลยเนี่ยตัวเลขอยู่แนวทะแยงล้วนๆนะครับเนี่ยอันนี้เราก็ทำเมทริกซ์เพราะฉะนั้นออกมาแล้วมันจะกลายเป็นยี่สิบสอง by ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็แก้โซตูมเดียวตูมเดียวก็ใช้ precondition conjugate gradient for normal equation นะครับผมผมเขียน solver ให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณก็เอา solver ไปใช้งานครับอย่ามาคิดว่าโอ้โหต้องแก้ด้วยมือไม่เอานะครับถ้าใครอยากไปแก้ด้วย Mathematica คุณก็พิมพ์แค่โซนนี้ครับถ้าคุณจะใช้ Mathematica คุณก็จะเห็นในในคลิปตัวเต็มนะครับที่เป็น confidential เป็นความลับนะครับเราทำไว้แล้วคุณก็พิมพ์แค่นี้คุณก็ทำแค่นี้เนี่ยทำแค่นี้ นะถ้าคุณถ้าคุณจะทำด้วย Mathematica คุณจะทำแค่สีน้ำเงินตรงเนี้ย นะครับแต่ถ้าคุณใช้ถ้าจะมาใช้โค้ดของผมนี่คุณไม่ไม่เป็นไรเลยคุณก็แก้ input ให้ถูกต้องแล้วก็เนี่ยมันก็ลุยออกมาทีนี้เวลาคุณเขียนอธิบายก็ต้องมานั่งเขียนเอาว่าแต่ละโซนคืออะไรซึ่งไม่ยากเห็นไหมครับผมทำไว้แล้วเนี่ยคุณเอาไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยออกไปเนี่ยแต่คุณอยากจะปริ้นอะไรคุณก็ปริ้นออกมาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมทำไว้เตรียมไว้ให้แล้วเนี่ยเอาออกไปเลยเนี่ยเนี่ยก็ปริ้นทีละทีละส่วนทีละส่วนแล้วมันก็จะ stop ให้คุณมันจะ exit ให้คุณระหว่างทางนะครับสบายแล้วเห็นไหม อ่ะมี Python นี่ช่วยงานคุณเยอะเลย อ่ะ precondition conjugate gradient ไม่พูดถึงเนาะอยู่ใน Numer เราก็ให้ใช้เลยนะอยู่ใน Numer ก็ให้ใช้เลยบทหลังๆทำไม่ทำไม่ไหวละ ถัดมาก็เรื่องของเอ่อ extract node solution นะครับ extract ก็ ก็เนื่องจากว่าไอตัวเวกเตอร์ของเราเนี่ยมันมันยาวเห็นไหมครับก็ extract มาเป็นทั้งทั้ง T เนี่ยไอส่วนแรกครึ่งแรกอันนี้ครึ่งแรกก็เป็นเป็น T เป็นอุณหภูมิใช่ไหมครับครึ่งหลังก็เป็นอะไรครับเป็นเป็น heat rate นะครับอันนี้เป็นครึ่งหลัง นะครับอันนี้ง่ายๆ extract ธรรมดาเลยแค่ไม่กี่บรรทัดเองนะไม่ไม่ต้องเขียนโปรแกรมอะไรยากเลยเนี่ย แล้ว for แล้วแค่นี้แล้วก็จบเลยจริงๆคุณใช้ไอ้นี่ก็ได้นะ เขียนคอมมาแล้วให้มันอยู่บรรทัดเดียวกับ for เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนหาว่าผมไม่ใช่มืออาชีพด้าน Python ก็ก็ใช่ยอมรับนะว่าไม่ใช่มืออาชีพด้าน Python ก็เลยเขียนแยกทีละบรรทัดอันนี้ติดนิสัยจากภาษาดั้งเดิมที่เคยใช้ครับก็เขียนทีละบรรทัดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับและที่เหลือก็เป็นการ print out solution นะคงไม่ไม่มีอะไรแล้วอ่ะมีอีกนิดนึงก็คือเรื่องของการคำนวณไอตัว load vector ของ element นะครับ load vector ของ element อันนี้ นะอันนี้ก็คือคือเตรียมเตรียมคำนวณ load vector นะครับ ก็เอาเอามาคำนวณค่า K อีกทีนึงเออก็เรียกมาคำนวณค่า K คือผมผมไม่ได้เก็บไว้ <laughs> ผมไม่ได้เก็บไว้นะครับ คือแต่แต่ละ element คำนวณเสร็จแล้วก็ประกอบแล้วก็ทิ้งเลย ก็คำนวณเสร็จก็ประกอบก็ทิ้งเลย ทีนี้จะมาทำราย element เราก็เรียกมาใหม่ อันนี้เรียกมาใหม่ครับ เรียกมาใหม่ เรียกมาใหม่นะ เรียกมาใหม่ ไอ้ที่เรา define เอาไว้อะเรียกมาใหม่เรื่อยๆเลย แล้วก็แล้วก็ extract ออกมาก็คือตอนนี้คุณจะเห็นมันมีแค่ T element เนี่ยมีแค่ T หนึ่งกับ T สองเห็นไหมไอ้ตัวนี้ก็คือ T หนึ่ง ตัวนี้คือ T สองของ element นะพอนึกออกมาแล้วตรงนี้ก็มา dot กัน ทีนี้ dot กันมันก็จะเป็นลักษณะของอะไรครับ ผมก็จะ dot กันก็คือมันเหมือนกับไอเนี่ย อะไรเนี่ย เค เอ ส่วน L ลบ เค เอ ส่วน L อันนี้ผมเขียนรายละเอียดให้ดูนะ เค เอ ส่วน L อะไรเนี่ย เค เอ ส่วน L แล้วก็มี T T หนึ่ง T สองของ element เนาะ แบบนี้ แล้วอย่าลืมครับผมลบ ปกติมันจะต้องเท่ากับอย่างนี้นะ ปกติมันจะต้องเท่ากับ คิว หนึ่ง element คิว สอง element แล้วก็บวกกับไอตัว Q เนี่ย Q อย่างนี้นะ Q ใหญ่นะ มันจะบวกกับ Q ใหญ่ด้วยนะ คิว สอง อย่างเงี้ยนะเอาไม่เขียนวงเล็บแล้วเขียนไม่พอแล้วอ่ะ สังเกตเห็นไหมว่าผมย้ายมาลบ มีเครื่องหมายลบอยู่นี้เห็นป่ะเนี่ยเครื่องหมายลบอยู่อ้าวลบหน่อย ลบหมึกหน่อย ลบหมึกหน่อย เนี่ยเห็นเครื่องหมายลบนะ อ่า เครื่องหมายลบก็คือผมก็อ่าจัดการผมก็ย้ายข้างมาครับ นี่ย้ายข้างมานี่ปุ๊บอย่างนี้นะ อันนี้ผมลบเปลี่ยนเครื่องหมายให้นะครับ ผมก็ย้ายไปเป็นอะไรครับ เป็น ลบ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเท่ากับนึกออกไหมก็ก็ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น Q element ละเนี่ยก็คือเป็นเทคนิคการคำนวณก็ก็เขียนโค้ดก็ไม่ได้ยากอะไรมาก แล้วก็ print out ออกมานะครับ ผม print out ไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับ sum อะไรเนี่ยไอ้ sum sum ตรงนี้ก็คือว่า element เขาเรียกอะไรนะ element heat generation เออนะครับ element heat heat generation of element อ่ะผมผมเขียนอย่างนี้แล้วกัน heat gen of element ก็คือของ element เนี้ยมัน gen heat ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยผม sum รวมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าในกรณี steady state เนี่ยคุณสามารถเอาตัวเลขทุกตัวรวมกันแล้วมันจะเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งไฟล์ไอตัว output เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็น นะครับ ตรงนี้ผมอธิบายรายละเอียดครบแล้วให้มันปริ้นออกมาให้หมดเลย เพราะ steady state รวมกันแล้วมันจะเป็นศูนย์นะครับ